สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับคือท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่ก่อนอื่นจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับรุ่นนี้เลยครับนี่รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ครับ รูปท้าวเวสสุวรรณรูปหล่อรุ่นมหาฤทธาครับ โอ้โหจำนวนการสร้างแค่หนึ่งร้อยลังเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยลังอุ้ย เฮ้ยดูผิดหรือเปล่าผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยหนึ่งร้อยลังแต่หนึ่งลังนะครับดูครับ รายการนี้หนึ่งลังดูครับเนื้อเงินหนึ่งสองสาม บวกสิบเป็นสิบสาม เนื้อเงินสิบสามนวะสามนะ ในหนึ่งลังนะครับ เนื้อเงินสิบสามนวะสามองค์ มีเนื้อแบล็กโลเนียมองค์ทองโอ้โหแต่แบล็กโลเนียมนี่ก็หายากนะอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งในลังแล้วก็มีเนื้อ สาม เค สี่ เค นี่ครับ สอง เค แล้วก็เนื้อบอลนะครับเนื้อบอลก็มีลงยานะครับบอลซาตีนด้วยแล้วก็มีนี่ครับ เนื้ออะไรอีกเนี่ยโอ้โหจะสร้างแค่หนึ่งร้อยลังแต่การันตีเรื่องเงินขนาดนี้โอ้โหเนื้อบอลซาตินนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงทรงเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงซาตินกระไหลทองกระไหลหน้ากระไหลเงินโอ้โห แล้วก็มีนี่ที่สวยครับที่ผมชอบก็เป็นนี่ครับ เนื้อกระไหลเงินพ่นทรายโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันเลยนะนี่หนึ่งลังดูกันเขาจะการันตีเนื้อแต่ละเนื้อนะครับโอ้โหแต่ประมาณเนื้ออะไรเนื้อเงินอะไรเยอะเนื้อเงินอะไรสิบองค์เลยเนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกครั้งนะครับ พิเศษเก้าลังโอ้โหอะไรเนื้อเงินลงยาทองโอ้โหมามาจัดไปเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกับรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันกล่องกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องก็จะเป็นเขียนว่ารูปหล่อท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหาฤทธานะครับ อายุร้อยหนึ่งปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ปีสองห้าหกห้าเนี่ยแหละเพิ่งออกมานะครับพระรุ่นนี้ นี่ครับกล่องเป็นข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูองค์แรกที่ให้ดูความสวยขอซูมหน่อยวันนี้มาให้ดูอยู่ประมาณ แปดเก้ารายการนะครับรายการแรกครับอือ โอ้โหนี่ครับรายการแรกครับเป็นรุ่นเนื้ออะไรเนี่ย รายการที่สี่สิบหกครับเป็นเนื้อเงินพ่นทรายโอ้โหข้างล่างต่อโค้ดอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินพ่นทรายนี่ครับข้างล่างจะตอกว่าพัดแล้วก็ มีหมายเลขนะครับมีมีต่อโค้ดไหมไม่มีนะไม่มีเลขโค้ดเนื้อนะครับแต่จะมีติดใบรายการด้านหลังนะข้างหลังก็จะเขียนฐานว่าพอพานตอกว่าพัดอย่างเดียวนะครับแล้วก็เลขหมายเลขนัมเบอร์นี่รายการที่สี่สิบหกครับเป็นกะไหลเงินพ่นทราย กะไหลเงินพ่นทรายโอ้โหทำได้ชัดอยู่นะครับนี่ครับ กะไหลเงินพ่นทรายกายม่วงนะครับกะบองทองนี่เกศทองด้วยอ่ะ นี่นะครับมาเดี๋ยวดูความสูงหน่อย ความสูงถ้าดูอย่างนี้ก็ประมาณสาม สามเซนกว่านะครับ เนี่ยครับความสูงก็ประมาณโอ้โหสี่เซนเลยนะ โอ้ความสูงประมาณสี่เซนนะครับประมาณสี่เซน นี่ครับใครเช่าหาบูชารุ่นนี้ก็ลองเช่าหาบูชาดูนะครับ นี่ครับท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็น กะไหลเงินพ่นทรายกลายม่วงกระบองทองครับต่อไปครับต่อไปเป็นเนื้ออะไรโอ้โห ต่อไปเป็นเนื้อ ไม่ต้องลงกล้องข้างล่างนี่ดูใต้ฐานนะ โอ้โหนี่ฐานเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ล่างฐานก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นเนื้อ โอ้โหดูดิเนื้อบอลซาตินครับกระบองทองครับ โอ้โหเนื้อบอลซาตินลงยานะครับแล้วก็กระบองทองข้างล่างมีโค้ดอะไรไหมถ้าเป็นเนื้อบอลซาตินดูก่อนนะ ก็ตอกก็พัดเหมือนกันนะครับนี่หมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหลักๆก็จะมีใบรายการติดอันนี้โอ้โหอันนี้ก็สวยอีกแบบนะครับต่อไปครับ ต่อไปอันนี้เป็นอะไรเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นกะไหลเงินแน่เลย ก็น่าจะเป็น โอ้โหกะไหลเงินพ่นทรายครับกะไหลเงินพ่นทรายต่อโค้ดเหมือนกันนะครับไม่ต่างกะไหลเงินพ่นทรายกายเขียวกระบองทองโอ้โห นี่ครับเอาไปครับมาต่อไปครับ ต่อไปโอ้โหนี่แรกผมนึกว่าเจ้าน้ำเงิน โอ้โหสวยเลยครับนี่ครับนี่ครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ โอ้โหเนื้อบอลนะครับเนื้อบอลกายน้ำเงินครับกระบองทองนี่นี่เอาไปครับต่อโค้ดด้านล่างเหมือนกันโอ้โหหมายเลขเจ็ดตัวเดียวด้วยองค์นี้แบ่งพี่ๆไปแล้วครับแบ่งพี่เข้าไปแล้วนะครับต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเนื้ออะไรเนี่ยผมเริ่ม มันเป็นเนื้อบอลนะครับโอ้โหเป็นบอลทั้งหมดเนาะเป็นบอลนะครับเนื้อบอล เนื้อบอลกายเขียวกายเขียวกระบองทองครับนี่เนื้อบอลกายเขียวกระบองทองรายการที่ยี่สิบสอง ด้านล่างก็ต่อโค้ดเหมือนกันอันนี้หมายเลขเก้าเจ็ดนะครับต่อไป ต่อไปเป็นเนื้อบอลซาตินนะครับ เนื้อบอลซาตินกายม่วงกระบองทองโอ้โห ป้ายแดงนี่ข้างล่างป้ายแดงดูครับ นี่ครับเนื้อบอลซาตินรายการที่สามสิบเอ็ดครับหมายเลขห้าเจ็ดโอ้โหได้เลขนี่เอาไปครับ ต่อไปครับ ต่อไปโอ้โหรายการต้นๆแน่เลยเนี่ยรายการเนี่ยรายการที่เก้าครับแบ็คโลเนียมองค์เงินครับ แบ็คโลเดียมองค์เงินนี่ตอกเลขโค้ดเหมือนกันนะครับแบ็คโลเดียมองค์เงิน ต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นกะไหลทองและกะไหลนาคนะครับนี่ก็มีงานเพียวๆนี้ก็มีนะไม่ลงยารายการที่สามสิบเก้าและสามสิบเจ็ดครับด้านล่างก็ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับรุ่นท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ รุ่นมหาฤทธานะครับ ปีสองห้าหกห้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ